สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ถ้าหนูเล็กพี่จะรักป้า เอ้ย ชื่อรายการมันคุ้นๆหรือเปล่า แต่จะอะไรก็ช่างเถอะเพราะหนูเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่สุดในโลกนี่นา หนูเป็นชิวาว่าพันธุ์ขนสั้นที่มีเส้นขนนุ่ม มีความเงางาม ขนสั้นตลอดทั้งตัว ตัวเล็กกระทัดรัด ดวงตาโปนกลมโตบ้องแบ๊ว แหม ตัวเล็กน่าอุ้มแบบเนี้ย พี่อยากรับหนูไปรักบ้างไหมคะ ส่วนหนูชิวาว่าพันขนยาว เส้นขนก็นุ่ม มีขนยาวที่บริเวณคอและหาง สวย น่ารัก จนมีหนุ่มมาอุ้มไม่ขาดสาย และที่อุ้มหนูอยู่ตอนนี้ คือหมอเกม หมอสุดหล่อจากโครงการหมอหมาใจหล่อ ส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นสอง โอ้ย หล่อทะลุแมสไปเลย ถึงพี่ไม่รับ หนูก็รักนะคะ หรือใครกำลังตามหาน้องหมาชิวาว่าไปรักแบบพี่หมอ วันนี้ My Pet My Fam ก็พามาบุกถึงที่นี่เลย ฟาร์ม Dazzling Star ฟาร์มน้องหมาพันธุ์ชิวาว่าชื่อดัง ที่มีน้องหมาตัวเล็กน่ารักน่าอุ้ม ให้เลือกเยอะสุดๆ และแต่ละตัวขอบอกเลยว่าเขาคัดแต่เกรดดี พรีเมียมทั้งนั้น ชื่อเสียงเขามีมาอย่างยาวนาน เพราะที่นี่เขาเปิดมา เก้า ปีแล้วนะทุกคน
เฮ้ย มีอะไรอยู่นานกว่าลุงอีกเหรอ
มีจ้ะ บอกเลยว่าตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานฟาร์มชิวาว่าจะอยู่ตลอดไป เริ่มต้นตอนแรกเนี่ย เขาซื้อสุนัขมาเลี้ยงเพราะความชอบล้วนๆ ซึ่งพอได้เลี้ยงแล้วก็หลงรักเลยซื้อมาเลี้ยงเรื่อยๆ แต่ทุกครั้งที่ซื้อก็จะซื้อสุนัขเกรดสวยๆ สายเลือดญี่ปุ่น และได้นำเข้าชิวาว่าสีบูเมอร์ และขาวช็อกจากประเทศไต้หวันนำไปผสมกับพ่อพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ และเก็บลูกๆไว้ ทุกวันนี้ลูกสุนัขในคอกเป็นเจนที่ห้าแล้วจ้า
อยู่นานขนาดนี้ ไม่ได้กว่าลุงยังไง
ที่ฟาร์ม Dazzling Star เขาได้เอาข้อดีข้อเด่นของแต่ละตัวมาผสมกัน เพื่อให้ได้ลูกสุนัขออกมา perfect ที่สุด และลูกสุนัขในฟาร์มก็ได้นำไปประกวด จนได้แชมป์และขายไปต่างประเทศหลายตัว รวมถึงลูกสุนัขที่ลูกค้าของฟาร์มซื้อไป แล้วนำไปประกวดก็ได้แชมป์อีกด้วยนะ นอกจากจะได้แชมป์รัวๆแบบไม่มีสะดุดเหมือนใครบางคนแล้ว ทางฟาร์มก็ยังมุ่งมั่นและพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะการทำฟาร์มไม่ใช่แค่การนำสุนัขมาผสมกันเพื่อออกลูกมาขายอย่างเดียว แต่ต้องทำด้วยใจรักน้องหมาชิวาว่าล้วนๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ของฟาร์มนี้เลยก็คือ ที่นี่มีน้องหมาชิวาว่ามาร์คไซเป็น signature ของฟาร์ม ถ้าใครที่ได้มาเจอก็ต้องตกหลุมรักทุกราย ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด
จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกกับพี่อุ้มตั้งใจทำฟาร์มปอมนะคะแล้วทีเนี้ยพี่อุ้มก็ไปลองซื้อน้องหมาชิวามาเลี้ยงดูกินอาหารก็ง่ายเลี้ยงง่ายก็เลยติดใจเลี้ยงชิวาวามากกว่าปอมตอนนี้ค่ะ ใช่
อ๋อเพราะเขาน่ารักใช่ไหมครับ
ปอมเลี้ยงง่ายชิวาเลี้ยงง่ายใช่น่ารักนิสัยดีค่ะ
ครับอยากถามพี่อุ้มว่าเออสายพันธุ์ที่เลี้ยงนะครับมาจากต่างประเทศนี่มีประเทศไหนบ้างอะครับ
ค่ะตอนแรกบ้านเราก็จะมีสายญี่ปุ่นนะคะสาย Little Hope จากญี่ปุ่นมาแล้วทีเนี้ยเราก็มาพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็นำเข้าจากเกาหลีเข้ามาค่ะ แล้วก็นำเข้าจากไต้หวันเข้ามาค่ะญี่ปุ่นก็คือจะตัวเล็กๆน่ารักปากก็จะกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆใช่ไหมกระบอกปากจะไม่ใหญ่ใช่ไหมคะอย่างเกาหลีก็หน้าออกจะหล่อๆเท่ๆเลยนะคะแล้วก็ทางไต้หวันก็จะตัวอ้วนๆล่ำๆ
อ๋อ อืม
บึกบึนบึกบึนหน่อยค่ะจริงๆแล้วต้นกำเนิดของเชิวานะคะมาจากประเทศเม็กซิโกค่ะแล้วก็ทางประเทศจีนก็นำเข้ามาพัฒนาแล้วก็ แพร่หลายไปต่างประเทศทั่วโลกค่ะ เชื่อว่าดั้งเดิมนะคะเชื่อว่าจะมีแค่ขนสั้นไม่มีขนยาวนะคะแล้วตอนนี้คนเขาก็พัฒนาสายพันธุ์ให้จนมันมีขนสั้นและขนยาวนะคะอ่าอย่างตัวนี้เป็นขนสั้นค่ะขนสั้นก็เป็นอย่างนี้อ่าจะเงา
อืม อ่า
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขนยาวก็จะขนนุ่มๆค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ่า แล้วอย่างพวกสีขนนี่อยู่ที่การผสมไหมครับ
อ่าใช่ค่ะจริงๆแล้วดั้งเดิมแล้วนะคะเชื่อว่าสีพวกนี้เขาจะไม่มีหรอกจะมีสีดำน่าจะมีแล้วก็เป็นสีขาวมีสีน้ำตาลมีขาวน้ำตาลอะไรจะมีค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยเอานิยมเอาสีช็อกมาผสมกับสีอย่างนี้ให้เป็นไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะใช่
อืม อ่า
เป็นที่นิยมมากเลยค่ะ
แล้วลักลักษณะหางล่ะครับพี่อุ้มครับ
หางน้องหมาจะต้องโค้งต้องพาดมาอย่างนี้นะคะหลังจะต้องตรงค่ะตูดโด่งหลังแอนไม่ได้ค่ะต้องหลังตรงๆค่ะ
อืม แล้วโครงสร้างตัวเมียกับตัวผู้อย่างเงี้ยครับมันมีความแตกต่างกันไหมครับในเชิง
อ่า
กายภาพอย่างเงี้ยครับ
กายภาพใช่ไหมคะจริงๆแล้วนะตัวผู้มันก็จะมีจุดจุดเด่นมากกว่าตัวเมียเนาะเพราะตัวผู้มันต้องต้องหล่อใช่ไหมคะเอ่อตัวเมียเขาก็จะไม่หล่อเท่าจะไม่หล่อไม่สวยเท่าตัวตัวตัวผู้ค่ะเพราะตัวผู้เขาจะต้องหล่อค่ะ
อ่า อ๋อ มาตรฐานของสุนัขสายพันธุ์ชิวาว่านี่เขามีมาตรฐานยังไงบ้างครับพี่อุ้ม
ค่ะความสูงของลำตัว จะสั้นกว่าความยาวของตัวค่ะตัวจะยาวกว่าความสูงนิดนึงค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ความสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตรค่ะน้ำหนักตัวก็ประมาณไม่เกิน สองจุดห้า กิโลค่ะ
อยากถามพี่อุ้มอะครับเรื่องวิธีการเลือกลูกสุนัขเนี่ยครับพี่อุ้ม
ค่ะการเลือกสุนัขนะคะอันดับแรกนะคะเราต้องเลือกสายพันธุ์จากพ่อแม่น้องหมาก่อนนะคะว่าสายพันธุ์เป็นยังไงนิสัยดีไหมหรือว่ามีข้อดีข้อด้อยของพ่อแม่แม่พันธุ์เป็นยังไงใช่ไหมคะว่าน้องหมาจะเลี้ยงไปแล้วจะแข็งแรงไหมหรือว่าสุขภาพแข็งแรงไหมดูจากพ่อแม่ได้มันเป็นมันจะสืบทอดทางพันธุกรรมนะคะอย่างน้องหมาถ้าแม่หมาอารมณ์ดีนิสัยดีลูกเขาก็จะนิสัยดีไม่ดุไม่ก้าวร้าวค่ะจริงๆแล้วเชื่อว่าก็ไม่ก้าวร้าวนะคะเป็นหมาเลี้ยงน่ารักน่ารักค่ะ
ถ้าอยากได้รับน้องไปเลี้ยงนะครับควรได้รับตอนกี่เดือนไปแล้วอะครับ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้วนะคะพี่ว่าควรรับน้องหมาหลังจากอายุหกสิบวันดีกว่านะคะเพราะว่าน้องหมาจะได้แข็งแรงเนาะบางทีน้องหมาเขาย้ายบ้านใหม่เขาอาจจะมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารับอายุหกสิบวันขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงเพราะว่าเขาหย่านมแม่แล้วแล้วก็ฉีดวัคซีนได้หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรับไปมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญเราต้องเลือกดูฟาร์มที่น่าเชื่อถือได้นะคะว่ารับน้องหมาไปแล้วจะแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการเลี้ยงเจ้าสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยเราต้องคำนึงถึงหนึ่งครับสถานที่ครับต้องมีขนาดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ควรทำความสะอาดก่อนที่จะพาสุนัขเข้ามาเลี้ยงครับผมสองภาชนะใส่อาหารและก็น้ำครับเนื่องจากสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยมีขนาดตัวที่เล็กครับภาชนะใส่ก็ควรจะมีขนาดเล็กนะแล้วก็สามครับเวลาครับผมเจ้าของเนี่ยควรจะแบ่งเวลาให้กับสุนัขพันธุ์ชิวาว่านะครับเช่นพาน้องไปว่ายน้ำหรือว่าพาน้องไปเดินเล่นครับผมสี่ครับเรื่องอาหารนะครับควรมีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแต่ละช่วงวัยครับอย่างพี่อุ้มตัวที่ผมอุ้มนี่เขาน่ารักมากเลยแต่อยากรู้ว่าปกตินี่หูเขาจะตกหรือหูเขาจะตั้งอะครับ
อ่าถ้าตอนเด็กๆใช่ไหมคะถ้าเราไม่ดามหูเขาอะบางตัวถ้าขนหูเขาเยอะใช่ไหมคะหูเขาจะไม่ตั้งถ้าหูไม่ตั้งมันก็ไม่สวยนะอย่างตัวนี้หูก็ไม่ตั้งเห็นไหม
อืม แล้วที่เขาบอกว่าหัวนี่จะกลมเหมือนลูกแอปเปิลนี่ก็จริงใช่ไหมครับ
ค่ะอ่าพี่อุ้มจะเล่าให้ฟังนะจริงๆแล้วอ่ะเชื่อว่าสมัยก่อนนะหัวไม่กลมหน้าไม่สั้นอย่างนี้นะก็หน้าแบบอ่าแอปเปิลแต่ว่าแอปเปิลก็เหมือนแอปเปิลสีแอปเปิลแดงเห็นไหมแอปเปิลแดงๆไว้หัวจะริมๆใช่ไหมแล้วก็มีปากยาวๆหน่อยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มาพัฒนาให้หัวกลมๆเหมือนลูกปิงปองแล้วก็ให้หน้าสั้นเข้าไป
อ่า อืม อ๋อหน้าเขาจะสั้น
อ่าหน้าอย่างนี้เลยใช่ค่ะหน้าต้องเอาสั้นๆอย่างนี้เลยคนเขาชอบค่ะ
นะ
ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือค่ะ
อืม อ๋อที่เขาว่าเจ้าตัวเนี้ยขี้อ้อนเจ้าของมากนี่จริงไหมครับพี่อุ่น
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะเชื่อว่าเป็นหมาที่แบบว่า alert ค่ะเลี้ยงง่ายกินเก่งนะคะแต่บางตัวก็ไม่เห่าการดูแลการอาบน้ำอะไรก็ง่ายค่ะแล้วโรคประจำตัวก็ไม่ค่อยมีนะคะ
อืม อยากถามเรื่องการดูแลขนนะครับของที่นี่เป็นยังไงฮะ
ค่ะ สองอาทิตย์อาบน้ำครั้งหนึ่งค่ะเด็กเขาก็จะวนอาบพ่อของพี่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าตัวใช่ไหมคะการอาบเราก็จะใช้แชมพูของหมาโดยเฉพาะห้ามห้ามใช้แชมพูของคนค่ะ
อ๋อ
อาบแชมพูน้องหมาเสร็จแล้วก็เอาวิ่งตากแดดแล้วก็เอาไดร์เป่าค่ะ
ก็จากที่ดูเนี่ยมีแต่หมาพันธุ์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอยากถามพี่อุ้มว่าการจัดการของฟาร์มเนี้ยมีอะไรพิเศษครับพี่อุ้ม
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะความใส่ใจในเรื่องความสะอาดนะคะถึงจะทำให้น้องหมาสุขภาพดีไม่เป็นโรคไม่มีเห็บหมัดนะคะ การจัดการก็คือตอนเช้าตื่นมาเราก็พาน้องหมาออกมาวิ่งข้างนอกที่คอกวิ่งใช่ไหมคะเสร็จแล้วเด็กๆก็จะเอาน้ำยาไฮเตอร์ผสมน้ำราดในกรงในคอกในห้องห้องที่น้องหมาอยู่ใช่ไหมคะราดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องอัดฉีดที่ฉีดล้างรถยนต์นะคะล้างฉีดเอาพวกไฮเตอร์อะไรออกให้หมดแล้วก็เอาพัดลมอันใหญ่ๆอะค่ะเป่าให้ความชื้นในกรงในอะไรให้แห้งเพื่อจะไม่ให้น้องหมาเป็นเชื้อลงเชื้อราตามผิวหนังค่ะแล้วถึงแล้วหลังจากนั้นถึงจะเก็บน้องหมาเข้ามาในบ้านแล้วก็เอาอาหารให้น้องหมากินค่ะ
อืม อ๋อแล้วอย่างนี้พี่อุ้มนี่ต้องมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มอย่างนี้ไหมครับอ๋อ
ค่ะมีค่ะมีอ่าอย่างยาถ่ายพยาธิอ่ะสามสิบห้าวันพี่อุ้มถ่ายพยาธิเองแล้วก็อีกสองอาทิตย์พี่อุ้มก็จะถ่ายอ่าครั้งที่สองและอย่างการฉีดวัคซีนเนี่ยห้าสิบห้าวันอ่ะพี่อุ้มก็ไปให้คุณหมอฉีดเข็มแรกค่ะวัคซีนรวมห้าโรคค่ะ
อืม และอยากถามเรื่องอาหารที่ให้น้องครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะอาหารน้องหมาใช่ไหมคะอย่างถ้าน้องหมาเด็กแล้วก็ให้กินสูตรลูกหมาใช่ไหมคะน้องหมาจะกินอาหารได้ก็หลังจากอายุสามสิบวันขึ้นไปค่ะน้องหมาเขาจะไม่สำลักอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหย่านมน้องหมาตอนอายุสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันค่ะ ต้องกินอาหารสูตรสูตร Mother and Baby ให้กินไปถึงหกเดือนก่อนค่ะ
อ่า อาหารที่เหมาะสมสำหรับน้องเนี่ยจะแบ่งตามช่วงวัยครับ โดยเริ่มแต่ช่วงวัยเด็กครับ เนื่องจากสุนัขพันธุ์นี้ฟันอาจจะยังไม่เจริญไม่เต็มที่ครับ ก็ควรจะเริ่มให้กินตั้งแต่นมแม่ครับ หรือว่านมแพะ รวมถึงอาหารเม็ดเอามาบดกับน้ำอุ่นครับ ควรให้อาหารน้องเนี่ยปริมาณน้อยๆแต่ว่าบ่อยมื้อครับผม ที่สำคัญก็ควรให้น้ำหวานน้องด้วยครับ เพราะในช่วงวัยเด็กนะครับสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยอาจจะมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับน้องชิวาว่าที่โตขึ้นมาแล้วนะครับก็อาจจะเริ่มให้กินเป็นอาหารเม็ดได้ครับผม
เพื่อให้น้องสุนัขมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่าเริง อยู่กับเราไปนานแสนนาน เจอไฮจึงคิดค้นสูตรใหม่ ร่วมกับสัตวแพทย์ อาหารสุนัขเม็ดกรอบ เจอไฮมอสูตร grain free ความอร่อยและดีต่อสุขภาพที่ทางแบรนด์ตั้งใจคิดค้นขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของน้องสุนัขที่เรารักมากที่สุด โดยสูตรนี้มีส่วนผสมเนื้อเป็นอันดับหนึ่ง อีกทั้งควบคุมปริมาณเกลือ ไม่ผสมข้าวโพด ถั่วเหลือง และกลูเตน ลดความเสี่ยงอาการแพ้ ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ เช่น เล็บ กระดูก และขน ประกอบไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร ครบถ้วนในถุงเดียว โอ้โห สูตรใหม่น่าทานสุดๆไปเลยนะเนี่ย
อยากให้พี่อุ้มแบบแนะนำหน่อยครับว่าสุนัขพันธุ์นี้เหมาะกับผู้เลี้ยงแบบไหนบ้างครับ
คนไหนสนใจอยากเลี้ยงนะคะดูว่าเรามีความพร้อมในการเลี้ยงไหมความพร้อมในที่นี้คือว่าหนึ่งเรามีความพร้อมมีเวลาที่จะดูแลเขาไหมไม่ใช่เอาเขาไปเฝ้าบ้านขังกรงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะต้องต้องการแบบว่ามีการใส่ใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นสุนัขที่พันธุ์ที่ติดเจ้าของค่ะขี้อ้อนเลี้ยงแล้วจะหลงรักเลยค่ะ
อ๋อ ใช้ชีวิตเนาะ อืม